สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ๋ยแฟมิลี่กันอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> ตอนนี้ปุ๋ยกำลังขับรถนะคะ ไปรับเด็กเด็กหน่อยอยู่โรงเรียนนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เลยแบบเออมาไลฟ์สดคุยกันดีกว่า คุยกันแบบ ขับไปคุยไปอะไรประมาณนี้นะคะเนาะเพราะว่ามื้อนี้ผู้ร่วมเดินทางกับปุ๋ยนะคะก็สิมี
ว้าฮ่าฮ่าพี่ดอก
ผู้ร่วมเดินทางกับปุ๋ยวันนี้นะคะ ก็จะเป็นอะตอมนะคะ เป็นหลานน้อยนะคะ เป็นหลานขี้ดื้อขี้ดื้อนะคะเนาะเธอบอกแม่เธอไหม
บอกแม่
บอกไหม
บอกจัด
บ่บอกบอกคำบ่บอกปลาสิไปแล้วนะขอตังค์หน่อย <laughs>
แม่เธอแม่เอาตังมาหาหน่อยเอาตังมาหน่อย
สวัสดีค่ะ
เอาพอ
ผู้ใดเข้ามาแล้วปุ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปุ๋ยนำแน่จ้า
วัดตู่วัด
หรือว่าสิเข้ามาคอมเมนต์มาพูดคุยกันนำปุ๋ยได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ
วัด
ตามลดเสียงลงหน่อย
แม่เกมเกมมันนี่
เดี๋ยววันนี้เราจะ
เกมอันตอมเตอร์เหรอหัว
ขับไปคุยไปนะคะเนาะขับไปคุยไปไปรับเด็กๆที่โรงเรียนกันนะคะ
เอาเป็นแบบนี้วะ
ไปป้าจะไปแล้วนะ
แม่ว่าได้นี่หรอ
เออ ไม่มีตังค์หรอก
แม่เรียนไม่เป็นบททำมันบทอะไร
อะไรบ่นอะไร
แล้วยังไม่มีว้าว
ไม่รู้ บ่นไงโอ้ได้ยี่สิบได้ตังค์อยู่นะยี่สิบ
ดีขิมดีขิมดีขิม
ไม่เป็นไรโอจมหาแล้วว่าสามโมงครึ่งแล้ว
โอ้บ่สนใจหยังเลยเอาเอาบังงั้นน่ะโอ้ขอบคุณค่ะละ
เอาแม่ เออ ขอบคุณค่ะ <laughs> บ่สนใจ
บ่สนใจเลยอะ
บ๊ายบายไปค่ะป้าป้าป้าตอนนี้วางกระจกป้า
กลับบ้านน่ะ
นอนลงไปเออ นอนเหรียญไปมึงนะไปค่ะทุกคนค่ะ
เพราะตกคือเป็นแบบนี้วะอีดับโดนอีนาหี
อืมบอกดีๆหน่อย
ห่วยเบาอะไรเบาโทรศัพท์ห่วย
เออเบาเบาๆหน่อยอย่าเบาดัง <laughs>
อีบ้าห่วย
ตอมเบาดีๆหน่อย
ไม่ว่าไม่ไม่เอา
ไปค่ะ เดี๋ยวปุ๋ยจะไปรับลีโอก่อนนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวนะ
วัดดูวันวัดดู
ตอมเงียบๆหน่อย
วัด
ตอมลดเสียงลงนะ
รถเห็นบ่เป็นอ่ะ
นี่ป้าทำให้ นี่ ไปค่ะทุกคนค่ะ ไปรับเด็กเด็ก ที่ที่โรงเรียนน้ำปุ๋ยนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> วันนี้ปุ๋ยก็มีเวลาว่างสักแป๊บหนึ่งนะคะ ปุ๋ยก็เลยเอ่อ
ไม่ป่วย
มาไลฟ์สดนะคะ
วัด
ปุ๋ยก็เลยมาไลฟ์สด
ไม่ป่วยคน
ในช่อง YouTube ของตัวเองอะไร
ไม่ป่วย
อ๋อ แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวมา จับเรียนพุนไม่คุณหรอกไม่คุณ
เอาเอาไป สวัสดีค่ะ พี่น้องพองปายค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วปุ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปุ๋ยนะแม่จ้า
เอา มา
หรือว่าสิเข้ามาคอมเมนต์มาพูดคุยกันน้ำปุ๋ยได้เลยนะคะ
มาเอ็นมันมาเอ็นมันมาเอ็นวะ
ทุกคนค่ะ
เก็บแม่มันเก็บ
ตอนนี้เราจะขับรถ
เก็บมันเก็บ
คุยไปขับรถไปนะคะ ทุกคนค่ะ
ว่าแล้วว่าตาย
<laughs>
ว่าตายว่าตายว่ะไม่กลัว
โอ้ตอมพูดเบาๆหน่อย
เอา เอาแขนหักกระโดดกระโดด
มาค่ะ โอ้โห
เอามาหัก
มาค่ะทุกคนค่ะ ปุ๋ยจะ
อ้าวกู
เดี๋ยวปุ๋ยจะขับรถนะคะ
ตายตายเอ้ย
ทุกคนค่ะ แล้วก็เอ่อพากันดูปุ๋ยกะสิให้เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ
เห็นไหมกูจะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกคนค่ะ
เดี๋ยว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 ใจดีกูวัด
อันนี้จะเป็นบรรยากาศถนนในหมู่บ้านบ้านของปุ๋ยเองนะคะ
ว้าตันเดือชิบหาย วันนี้ตันเดือชิบหาย
ทุกคนค่ะ
วันนี้ไอ้ มาใช่ไหมเดี๋ยว
บรรยากาศ
เดี๋ยวว้า
ถนนในหมู่บ้านปุ๋ยนะคะก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนค่ะ
นี่นี่เอาเรื่องตาย
โอ้โย
เรียกเต็มหมดเลย
บรรยากาศดีค่ะ
เต็ม นี่นี่
ตอม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะกูตายเอ๊ะ
มันก็สิเป็นสั่นๆแน่เนาะค่ะเนาะสักหน่อยหนึ่งอึบ
What
เดี๋ยวปุ๋ยทำกล่องใหม่ก่อนสิ
what
โอเค
ต้องรีบไปอะไรวะ
ไปค่ะ คุยไปขับรถไปกับปุ๋ยนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> ปุ๋ยกำลังจะขับรถไปรับเด็กน้อยที่โรงเรียนนะคะ
มันตายไปวะ
วันนี้เนาะ เพราะว่าเด็กน้อยไปโรงเรียนแล้วนะคะเนาะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่
มันโหนเหรอมันโหนปกติเรียนอะไรมาเรียน
อ่า ถึงเวลา น้องลีโอเลิกเรียนแล้วนะคะ คนแรกนะคะ ที่ปุ๋ยต้องไปรับนะคะ
ต่อไปได้มา
พอรับน้องลีโอเสร็จเนาะคน
กูต้องเอาไปเนี่ยเลย
แล้วต่อไปปุ๋ยก็สิไปขับไปรับอ่า
อาที่ดอก
ส่องสาวนะคะ น้ำทิพย์กับเค้กเนาะค่ะ
ที่เราแรกตอนที่นึง
อยู่โรงเรียนเนาะ
ตอนที่นึงมันมันตอนดิน
เพราะว่าสอง เอา เพราะว่า
ที่วัด
เขาจะเรียนกันคนละหม่องนะคะ
วัด นี่นี่
พี่เอ้ย พี่น้องเขาจะเรียนกันคนละที่นะคะ
นี่นี่นี่สองสาม
คนพี่เนี่ยสองแฝดเนี่ยเขาจะ
หนึ่งสองสามสี่
เอ่อ เรียนโรงเรียน
คนเต็มที่หาย
มัธยมเนาะค่ะเพราะว่าเขาจะเรียน
แต่พี่
เป็นโรงเรียนม.ปลายเนาะแล้ว
มองไปอะไรวะวะไป
แล้วน้องลีโอนะคะ น้องลีโอเนี่ยจะเรียนอยู่อีกโรงเรียนหนึ่งเป็นโรงเรียน อ่า ประถม มีมัธยมด้วยนะคะแต่ว่าอั่น
ต้องไปเรียนคนกวยนั่นแหละ
เป็นโรงเรียนเอกชนเนาะค่ะเนาะ
เอ้า
แต่ว่าคนแรกที่ปุ๋ยจะไปรับก็คือน้องลีโอนะคะ
ต้องเรียนได้เอามาเอาหา
เดี๋ยวขับ
ว่าเอาตันกูดูตัวตัว
กลับรถก่อน
เดี๋ยวเธอนั่น
กลับรถก่อนนะคะทุกคนค่ะ
ฝน
บรรยากาศดีดีมื้อเนี่ย
ดีมันดีมันดีมัน
แบบ
ไอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว
มันบ่แบบบ่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนน่ะ
ต้อง
แบบอากาศดีแดดออกอะไรประมาณนี้นะคะ
นี่นี่เอาเรื่องต่อ เอาไปก็เสียดอ่อนเสียดอ่อน
อากาศโอ้ อากาศ อากาศบ้านเราก็สิ
โอ้
อ่า
มันตายแล้วมันนอนแกะนอนมาดีนอนมาดีมาดี
อากาศบ้านเราก็สิประมาณนี้เนาะค่ะทุกคนค่ะ
อ๋อเป๊ปู ฝนเนี่ยสองสามน่ากลัวเดี๋ยวกูแบนทำแบบกูทำแบบบนวะก็ต้องเชิญ
ไปค่ะ
ต้องเชิญเอ้ามันเกิดมาอะไรวะไอ้
ตอนนี้ปุ๋ยก็ กำลังมุ่งหน้านะคะ
หัวตุ กวะ มันเกิน
ตอนนี้ปุ๋ยกำลังขับรถมุ่งหน้าไป
มันเกิน มันเกิน
รับเด็กๆที่โรงเรียนนะคะเรียนอยู่
เอามัน มาดีมาดี
ทั้งน้ำ น้ำทิพย์เค้กแล้วก็น้องลีโอนะคะอ่า
อ๋อมันมาแล้วมันมาแล้วนี่นี่ มันมาแล้วมัน
เขาจะเรียนอยู่ในตัวอำเภอบ้านกรวดนะคะ ทุกคนค่ะ เขาจะเรียนอยู่ในตัวอำ โอ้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 
อืม
เขาจะเรียนอยู่ในตัว
ไปกลัว
เขาจะเรียนอยู่ในตัวอำเภอบ้านกรวด
ไอเก อีโจเก
เนาะค่ะเนาะ
อาอาเอเอเอาฉันลืมมัน
เพราะว่า
มันเกิดมาอะไรวะไอ้ชาติ
ถ้าจากบ้านจากบ้านปุ๋ยไปบ้านกรวด
ไอ้ชาติ
ประมาณเจ็ดแปดโลค่ะประมาณนี้เนาะ
ตบตอนเอามือ
ก็บ่ บ่ไกล บ่ไกลเนาะค่ะก็คือว่าไปมาสะดวกไปรับ
บอล มาดีมาดีกูเอาเดียน
ไปรับไปมาสะดวกเนาะค่ะ
อยากเอาเดียนเหรอ
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ารถ
แล้วก็ นี่นี่ถอตั้ง
รถบ่ติดนะคะ รถไม่ติดเลย สภาพแวดล้อมสภาพอากาศ บรรยากาศนะคะ ปุ๋ยบอกไว้เลยว่าดีมากนะคะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ขับรถก็ เอ่อง่ายสบายตานะคะ
โอ้โห หลัง
เพราะว่าเอ่อวิวธรรมชาติแบบสวยมาก
เอานี่นี่
ปุ๋ยบอกไว้เลยแบบ
นี่นี่
สไตล์อีสานบ้านเราล่ะค่ะทุกคนค่ะ
ซอมบี้มาเฉยซอมบี้
รถไม่ติดนะคะ เราแบบทำเวลาได้
นี่เอาเรื่อง
ดีนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วแบบ ตอนเช้าๆเวลาปุ๋ยไปรับไปส่งเด็กน้อยเนี่ยแบบบรรยากาศดีมา
เมื่อกี้ มันตัวยิดหัวโชว์คูเลย เมื่อกี้ไอ้ตัวมันตายมันตาย
กทุกคนทุกคนค่ะแบบ ได้บรรยากาศแบบสุดๆเลยจริงๆสอง
เนี่ย
สองข้างทางเนาะค่ะทุกคนค่ะ รถ รถก็บ่ค่อยติดนะ แล้วแบบบรรยากาศดีมากนะคะ ปุ๋ยบอกเลย
เอาเดือน
อ่า ตอนนี้ปุ๋ยกำลังอยู่ถนนเส้นอ่า
โอล่าเลยซอมบี้ ตัว
เส้น อ่า อำ
เด็ดเส้นมันร้อนเนาะ
เส้นประโคนชัยบ้านกรวดเนาะค่ะ เพราะว่า
ติดหัวหัวแตก
บ้านปุ๋ยเนี่ยขึ้น ขึ้นเป็น
หัวดิดหน้าแตก
บ้านปุ๋ยเนี่ยจะขึ้นเป็นเขตอำเภอประโคนชัยนะคะ
ตะเบ
เหมือนกับว่าเป็น เป็นรอยต่อนะคะ ของอำเภอบ้านกรวดกับอำเภอประโคนชัยเนาะ
ไม่ปุ๋ยไม่ปุ๋ย
นะ
อะตอมมันไกลดูปนเนี่ยเด้อ
ฮะ
อะตอมไกลปนเนี่ยเด้อ
อ๋อ โอเคครับ เธอไก่อยู่ปหนึ่งแล้ว โอเคครับ คุยกับหลานแป๊บหนึ่ง <laughs>
จับจับวะ
แล้วทีเนี้ย
อ๋อมันตายไปวะ
รอยจากอ่า รอยต่อจากบ้านปุ๋ยเนาะ มันสิอยู่ระหว่างกึ่งกลางเนาะค่ะ เป็นรอยต่อของเขตประโคนชัยเนาะ
ดิดหัว
แล้วก็ แต่ว่าอยู่ใกล้กับเขตอำเภอบ้านกรวดเหมือนกัน แต่ว่าบ้านปุ๋ยเนี่ย หมู่บ้านปุ๋ยเนี่ยขึ้นเป็นเขตอำเภอประโคนชัยนะคะ
โตตายฟรีเลย
ทุกคนขา แล้ว
เนาะ
แล้วทีเนี้ยจากบ้านปุ๋ยไปในตัวอำเภอประโคนชัยเนี่ยประมาณสิบ
ที่เนี่ยทำไหนวะ
สิบ สิบกว่าโลนะคะ สิบกว่าโลไปกลับก็ประมาณยี่สิบกว่าโลประมาณนี้เนาะ
มาใหม่แล้วมันมาใหม่
แต่ว่าบ้านกรวดเนี่ยในอำเภอบ้านกรวดเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อะตอมอยากได้ระเบิดอะตอมเลยใช่
อ่าจากบ้านปุ๋ยมาอำเภอบ้านกรวดเนี่ยประมาณเจ็ดเจ็ดแปดโลนะคะ
ตอม
แล้วเดินทางสะดวกสบายนะคะ
ดิแทงมันตายไอ้อะตอมดิดคนเดียว
ทุกคนค่ะ เดินทางสะดวกสบายนะ
ต้อง
แล้วก็เวลากะดีนะคะ
ตัวต้องทน
เราสามารถทำเวลาได้
อืม ทำที่อะไรวะ
ตลอด เราสามารถเฮ็ดเวลาได้ดีนะคะ
โว้ยดิดกู วัดกู
ใน อ่าการไปรับไปส่งลูกที่โรงเรียนนะคะ
วัด วัด โอ้ย
ในเขตอำเภอบ้านกรวดเนี่ยถือว่าสะดวกสำหรับปุ๋ยนะ
อ้าเจ้า ลาลู
แล้วก็วิวธรรมชาติสองข้างทางนะคะทุกคนค่ะ
ลาลูลาลู ลาลู เลือดวัวเลยเลือดวัว
ดีค่ะดีมากเลย ได้บรรยากาศสุดๆนะคะ
เลือดวัว
ทุกคนค่ะ นี่แหละบรรยากาศ
อืมเอาเลือดกับตายกู
แบบ สไตล์บ้านเฮาน่ะปุ๋ยมักแบบนี้แหละ
โอ้ตายแล้ว
แบบ
มีที่ใช่กว่า
รถไม่ติดไม่แออัดมลพิษบ่เยอะนะคะ
ไหนวะ
แบบนี้แหละค่ะ
อื
ดีอีหลีปุ๋ยบอกเลย
ม นั่นตายขี้ นั่นที่
แล้วทีเนี้ย
นี่สอซับชิบชิบเดินไป มันสดช่าง
แล้วทีเนี้ยใช่ไหม
นี่นี่นี่ดิดหัว
อ่า บ้านปุ๋ยมันมันก็สิอยู่
ชมวิชิบตายแล้ว
รอยต่อเนาะ
ไอ้ที
ระหว่าง
นี่นี่นี่เราสาม
ประโคนชัยกับบ้านกรวดเนาะค่ะ แล้วทีเนี้ย
มาดิชิกู
มันเป็นถนนเส้นประโคนชัยบ้านกรวดเนาะค่ะแล้วทีเนี้ยประโคนชัยก็มันก็สิประมาณสิบกว่าโลไปกลับก็ยี่สิบกิโลเนาะค่ะ
โอ้ อะไร วัดตูวัด วัดกูมันดิ ก็ชอบดี
ซึ่งมันไกลสำหรับ เด็กน้อยที่ต้องตื่นแต่เช้าไปโรงเรียนเนาะค่ะสำหรับปุ๋ยเนาะ
เกิดมาแล้วเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยนะ
สำหรับปุ๋ย แล้วถ้ามาในโซนบ้านกรวดเนี่ย
ช่วย
ถ้าปุ๋ยมาในโซนบ้านกรวดปุ๊บ
เอ้าอะตอมมาที่ไหนวะ
คือ เจ็ดแปดโลเอ่อเด็กน้อยสามารถ้มาโรงเรียนนอนอิ่ม
เอ้าเพื่อนไม่ได้ไปชั้นนี ไอ้บ้า
นอนแบบ เขาตื่นทันแบบบ่ต้องเร่งรีบในการแบบไปโรงเรียนเนาะค่ะเนาะเว้า
เขาว่าให้ไปชั้นสู คุณ มาขึ้นมาวะ
เพราะว่าถนนโล่งแล้วก็วิว
ไปชั้น
วิวธรรมชาตินะคะ
นิ้ว
ดีสุดๆ ทุกคนเห็นไอ้ ภู ภูเขาทางหน้าไหมอะ ตรงนั้นถ้าเออ
ได้เห็น ได้เห็นเดี๋ยวคุยไปเดี๋ยว
อ่าอ่า โอเค ถ้าเราอันภูเขาตรงข้างหน้าปุ๋ยเนี่ยนะ เนี่ย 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 เนี่ย
เอาเลือดอ่อน
ทุกคนเห็นไหม เนี่ยที่ปุ๋ยซีไปน่ะ
เลือดอ่อนที่หายแล้วตัด
มันจะเป็นภูเขานะคะ
อ๋อ
ถ้าเราข้ามภูเขาน่ะไปอ่ะ มันจะเป็นประเทศ อ่า เขมร มันจะเป็นประเทศเขมรกัม กัมพูชาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าข้ามภูเขาลูกนั้นไปนะ ทุกคนเห็นไหมอ่ะ เห็นนะ ที่มันสิเป็นแบบภูเขาอันเล็กๆไกลๆนู่นนะคะ สุดๆๆๆๆน่ะ นั่นแหละ
เออ
ถ้าข้ามตัวนั้นไปนะ ถ้าข้ามภูเขาลูกนั้นไปอ่ะ มันจะเป็นแบบ จะเป็น อ่า เขมรเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นประเทศกัมพูชานะคะ เพราะว่า อ่า
อีได้ได้
บ้านปุ๋ย มันก็บ่ไกลจากอ่าชายแดนกับอ่าชายแดนกับกัมพูชาเนาะค่ะเนาะมันก็สิใกล้ๆกันก็ถือว่าบ่ไกลปานใดอะค่ะทุกคนค่ะเว้าง่ายๆเลย
แล้วปี เลยเลย
แต่ว่า <chuckles> ไทบ้านปุ๋ยเนี่ยก็สิเป็นคนเว้าอีสานนะคะทุกคนค่ะโซนนี้สิเป็น
เออใช่ ทุกคนเห็นกันไปแอร์เลย
อีสานเบิดเนาะค่ะก็สิมีเว้าเขมรแหน่เพราะว่าพ่อปุ๋ยก็พูดภาษาเขมรนะ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปชมเดี๋ยวผมกันนะ มันจะพูดพูดพูดโอเคเดี๋ยวจัดให้
แต่ว่าเลาได้เมียอั่นคนคนลาวคนอีสานเรานะคะคนอีสาน
กูมา เรียกกู
<laughs>
วัน
พ่อปุ๋ยโอ๊ยว่าแล้วก็ตอนนี้กำลังเข้าในอำเภอบ้านกรวดแล้วนะคะทุกคนค่ะนี่จะเป็น
นี่ วัด ถูเห็นแล้ว
อ่าทางเข้าอำเภอบ้านกรวดนะคะ
เป็นก่อน เป็นหนัง เป็นหนังอะไรวะ
ระหว่างอ่า ถนนประโคนชัยถนนประโคนชัยบ้านกรวดนะคะตอนนี้ปุ๋ยก็เข้ามาในเขตอำเภอบ้านกรวดแล้วนะคะทุกคนค่ะอันนี้สิเป็นตัวอำเภอบ้านกรวดนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ใกล้จะถึงโรงใกล้จะถึงหน้าหน้าโรงเรียนเด็กน้อยแล้วนะคะใกล้จะถึงหน้าโรงเรียนน้องลีโอแล้วนะคะทุกคนค่ะเห็นไหมอ่ะมันแบบได้วิวแบบสวยมากเลยนะวิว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 แบบธรรมชาติอ่ะ
เนี่ย พิวพิว
ทุกคนเนี่ยอีสานบ้านเฮานะปุ๋ยบอกไว้เลยสบายค่ะ
เก็บเพบ เก็บเพ บมาครับเก็บขับบ้านนะ
เนี่ย
ดูบ้านดูวัด
ของอยู่ของกินก็ดีนะคะเยอะ
ไม่ปล่อยมีคนแก่นขนมให้ล่ะ
ฮะ
แก่นคู่คู่แก่นคู่แก่นต้มคู่คู่ต้มแก่แก่ขนมกันเลย
เอ้าถึงหน้าโรงเรียนน้องลีโอแล้วนะคะทุกคนค่ะ
เต็มเต็มเลยเป่าเต็มเลย
ฮะ
คู่คู่บอกให้กินกินขนมเต็มเต็มเลย
บอกดี
แกนแกนกันมาแล้วมาแล้วอ๋อ
เธอจะลงไปไหม
ไม่น้องกลุ่มนี
จะไม่ลงเหรอ่
นี่
ใช่กลับมาหาปุ๋ยเราค่ะ <laughs>
ปอแตน
เดี๋ยวปุ๋ยขอไปรับน้องลีโอในโรงเรียนก่อนนะคะเดี๋ยว
เก็บไหมเก็บไหม
เดี๋ยวปุ๋ยจะกลับมานะคะทุกคนค่ะ
วัตถุ
อย่าไปใส่อย่าหนีหายป่าปุ๋ยทิ้งเด้อ <laughs> เดี๋ยวปุ๋ยมานะคะทุกคนค่ะ
ฝน นี่หัวแม่ วัตถุวัตถุเฮลเราวัตถุฝน
นี
แต่
่
นี่ดิดหัวกูตาย
เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศหน้าโรงเรียนบ้านหน้าโรงเรียนน้องลีโอไปก่อนเด้อค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวปุ๋ยมาปุ๋ยเข้าไปรับน้องลีโอก่อนตามไป
ไม่เราจะเพียง
อ้าวบอกจะ
กูเนี่ยไปด้วยกูไปด้วย
ไปไม่ไป เอาอย่าว่าดังหลายถั่วเอา
อ่ะ
<laughs> เอาเร็วๆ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 โอ้ถูกหนาเลยอ่ะเร็วๆหน่อย
เกียตอนพีหนาเลย เอาเดี๋ยวไฟเก่งมา
เออเธอลืมใส่เกิบมาเธอทำไงล่ะ
ปตอนโมไทเกิลปตอนบินไปเลย
มันไม่ได้เธอใส่เกิบป่าปะล่ะ นี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเกิบคุณนี่มาเธอใส่เกิบไปบึ้มป้าก็ได้มา
เก็บมานี่เหรอเก็บปืนป่ะ
เออที่ ที่หลังป้าบอกให้เอาเกิบมาเธอก็เอามาน้อย โอ้ยเนาะคักกว่าลูก หลานเพิ่งเลิกเรียนนะคะทุกคนค่ะ
แกตั้งไอ้ตำไอ้ตำที่หัว
เอา <laughs> เอาใส่เกิบเข้าไป โอ้ย มีหลานซ้ำมีลูกค่ะบอกไปเลย <laughs> เปลี่ยนเกิบกับหลานใส่ก่อน เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆ ไปค่ะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศข้างนอกไปก่อนนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวปุ๋ยกลับมานะอันนี้สิเป็นหน้าโรงเรียนของน้องลีโอนะคะเดี๋ยว เดี๋ยว ขยับรถกันตอมปิดประตู เดี๋ยวขอขยับรถอีกนิดนึงนะคะทุกคนค่ะ มันสิได้ไกลๆ <laughs> ข้างหน้านี้สิเป็นหน้าโรงเรียนน้องลีโอแล้วนะคะทุกคนค่ะ จอดหน้าโรงเรียนเลย จอดหน้าโรงเรียนไปเลยค่ะ นี่ถึงแล้วหน้าโรงเรียนน้องลีโอจ้ะ
ไม่มีคนดู เนาะ
อืม
เขาไปต่อแล้วเขาไปแล้ว
อืม เดี๋ยวปุ๋ยมานะคะทุกคนค่ะ เอาโทรศัพท์วางไว้
ไม่ได้เด็ดเด็ดไปด้วย
เออระวังตกเด้อเบิ่งดีๆ
มันไม่มาชัก มันอือ กูนั่นนี่กูขวานนั่นนี่ดิ
เจ็บจริงๆ เจอยัง
มาแล้วค่ะรับน้องลีโอมาแล้วนะคะทุกคนค่ะ
ตาเอ๋
นี่ ลีโอสวัสดีก่อน เอา <laughs> รับน้องลีโอมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะตอนนี้ปุ๋ยกำลังจะไปรับอ่า
เฮ้ย
สองสาวอยู่อีกโรงเรียนหนึ่งนะคะอย่าเสียงดัง
อะไร เอาโทรศัพท์มา ดู
แชร์ได้แชร์เอาแชร์เอา
สีขาว
ตอมเอาเกิบคู่นั้นมาให้ป้า
บ่มีเน็ตนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงปุ๋ยสลับ อันนี้ก่อนเออ <laughs> เอ้ย คักแน่เนาะสู
อืมปุ๋ยเอาเอาเอาโทรศัพท์ไป
เฮ้ยโย
ดูมันมาแล้ว
สวัสดีค่ะทักทายตอนเย็นค่ะอ๋อสวัสดีค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ปุ้ยก็กำลังจะขับรถไปรับ
เขาเจ็บท้อง
สองสาวอยู่อีกโรงเรียนหนึ่งนะคะ อันนั้นจะเป็นโรงเรียนมัธยมนะคะ อันนี้จะเป็นโรงเรียนของน้องลีโอนะคะ อันนี้จะเป็นโรงเรียนอ่า เดี๋ยวนะ อันนี้จะเป็นโรงเรียนเอกชน
วีโตซีซี วีว
ของน้องลีโอีนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าเจ็บท้องไม่ไหวก็พรุ่งนี้ก็หนึ่งวันนะ
นี้นี่
โอเคไหม
ไม่ว่า นะ
โอเคนะคะ
รีเป็น
ไป ไปค่ะทุกคนค่ะ ขับรถต่อนะคะ ขับรถไปรับสองสาวอยู่โรงเรียนมัธยมต่อนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าโรงเรียนนะคะ เป็นเป็นโรงเรียนของน้องลีโอนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้สิเป็นโรงเรียนเอกชนเนาะ
พูดเป็นทุน
โรงเรียนอนุบาลสอนทิพย์นะคะ ทุกคนค่ะ นี่แล้วต่อไปนะคะ นี่บรรยากาศ บรรยากาศในบ้านกรวดนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> ภารกิจของปุ๋ยแต่ละวันนะคะบ่มีอย่างไรนะคะ ตื่นเช้าคือมาส่งเด็กน้อยมาโรงเรียนให้เรียบร้อยนะคะ ตอนเย็นก็ต้องมารับเด็กน้อยให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะ นั่นคือหน้าที่อันยิ่งใหญ่ของปุ๋ยเลยนะคะ <laughs> นี่บรรยากาศคันเธอบ่เซาเจ็บท้องเธอก็อันนี้ก็ได้นะเธอนะพรุ่งนี้นะโอเคไหมอุ้ยข้างนอกร้อนร้อนไหมข้างข้างนอกเอาเอานี่บรรยากาศ นี่เดี๋ยวต่อไปตอนนี้ติดไฟแดงอยู่นะคะ ไฟเขียวละตอนนี้ปุ๋ยอยู่สี่แยกบ้านกรวดอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วต่อไปสิปุ๋ยสิพาไปเบิ่งอ่าหน้าโรงเรียนของสองสาวนะคะ โรงเรียนมัธยมบ้านกรวดนะคะ ทุกคนค่ะ
อืมกูดูคนดีดี
ไปค่ะ ผู้ใดคิดฮอดบ้านอีสานบ้านเฮาก็เข้ามาเบิ่งได้เด้อค่ะ บรรยากาศดีดีปุ๋ยบอกเลย
บทไว้
จะเลี้ยวเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ โรงเรียนของสองสาวก็สิอ่าต้องเลี้ยวเข้าไปในซอยนี่นะคะ นี่จะถึงแล้วนะคะ โรงเรียนบ้านกรวดวิทยาคารนะคะ ทุกคนค่ะ ถึงแล้วกำลังจะเลี้ยวเข้านะคะ ทุกคนค่ะ โอ้โหกำลังสิเลี้ยวเข้านะคะ อยู่ในซอยนะคะ
งอนเดียว
ทุกคนค่ะ เพราะว่าโรงเรียนน้องลีโอกับโรงเรียนของสองสาวเนี่ย อ่า บ่ไกลกันเนาะค่ะ บ่ บ่ไกลกันปานใดเนาะ แต่ว่าที่จอดประจำปุ๋ยเนี่ยก็คือ อยู่ตรงนี้นะคะทุกคนค่ะ ที่จอดประจำนะคะ เด็ก ๆ เด็ก ๆ จะรู้นะคะ อุ๊ย วันนี้เขาไม่ขายของกิน นี่ใช่
คุณกิน
ๆ อันนี้สิเป็นที่จอด
เข้าไปที่เซเว่นเลย
<chuckles> ขากลับพู้นล่ะ อะ อันนี้สิเป็นที่จอดรถประจำของสอง
ไม่ปุยดู
ที่ของปุ๋ยนะคะ ที่จะต้องมารอรับสองสาวตลอดนะคะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
ถ้าเป็นทางหน้านี่นะคะทุกคนขา เห็นไหม อ่า ที่เป็นกำแพงน่ะ กำแพง เอ่อ สีเหลือง สีเหลืองเขียวอ่อน ๆ น่ะ ที่มีผ้าน่ะทุกคน อันนั้นสิเป็น อ่า ปะ เป็นกำแพงประตูรั้วหน้าโรงเรียนนะคะ ประตูรั้วหน้าโรงเรียนของสองสาวนะคะ ที่สองสาวมาเรียนอยู่นี่นะคะ ระดับมัธยมนะคะ ม. หนึ่ง ฮอด ม. หก นะคะ ทุกคนขา เนี่ย น่ะ ๆ สองสาวก็ได้ย้ายเข้ามาเรียนตั้งแต่อยู่ ม. หนึ่ง แล้วนะคะทุกคนค่ะ จนตอนนี้อยู่ ม.ปลายแล้วนะคะทุกคนค่ะ นี่ น้องลีโอก็เหมือนกันนะคะ <chuckles> น้องลีโอก็
ไม่ต้องพูดดิแม่
ย้ายเข้ามาเรียนตั้งแต่ ป. หนึ่งนะคะเออ
ไม่ต้องพูด
อุ๊ย พอดู
งั้นนะ
ไปหิวข้าว พาไปสู่ฟังด้วย
อุ๊ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เอ้า ได้ยินไหมเนี่ย
แล้ว เออ เดี๋ยวไปดีกว่า
โอ้พูดเออแล้วไปด้วยนะ
อุ๊ยจะครึ่งแล้ว เดี๋ยวปุ๋ยขอลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าตอนนี้ ตอนนี้ปุ๋ยก็จอดรอสองสาวอยู่หน้าโรงเรียนแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจั่งใดปุ๋ยจะมาไลฟ์สดอีกครั้งนะคะ จักสิ ถ้าปุ๋ยมีเวลานะคะ ปุ๋ยก็สิมาไลฟ์สดบ่อยๆนะคะทุกคนค่ะ ตอมเอาขาลงหน่อย เธอเสียมาขาขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวปุ๋ยก็ขอไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ ปุ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ปุ๋ยนำเด้อค่ะ <laughs>
เอารถชน
อุ๊ยหลานฉันหัวเราะฉันเนาะนะคะ หรือว่าจะเข้ามาคอมเมนต์มาพูดคุยกันนำปุ๋ยได้เลยนะคะทุกคนค่ะ มื้อนี้ปุ๋ยก็ขอไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>
กินโบ